สอง50%เนี่ยแหละหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน
พร้อมพร้อมหรือยังเนี่ยพร้อมหรือยังเนี่ยมาแล้วนะเนี่ย
ล้าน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  ล้าน โอเคพร้อมแล้ว
เอาตัวอะไรอะเอาไอ้ตัวแซลมอนเหมือนเดิมไหม
ตัว เอาแซลมอนเหรอโอเค
ไม่ของพ่อพ่อจะเอาแซลมอนนะ
ได้ได้ได้
โอเค ดูสิมันแจกของรางวัลพ่อหรือ
ถ้า พ่อ เอา
ชวนเลยชวนเลย
หนึ่งหนึ่งชัวร์เหรอหนูชัวร์เอง
เดี๋ยวขอเปลี่ยน เครื่องรางแป๊บนึง พ่อว่าเครื่องรางมันไม่ เดี๋ยวนะ เอาเครื่องรางหมวกกันน็อก
แล้วกะเอ้ย
โอเค พร้อมแล้ว ลุย
ตอมโน นี่
อี แซลมอน
เราต้องไปจัดการให้ได้ ถ้าหนูชนะครั้งนี้หนูจะได้ โอกาส9ล้าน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 รวมดาว 30เลย บอส โอ้ my god
โอ้
พ่อ
อีกาอีกแล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
การที่มันเก่งกว่าหุ่นนะ ตำนานหุ่นเก่งกว่าแล้วก็9 ล้านเลย
ไหนอีกาอันนี้อีกาอะไรเนี่ย
โค
ตำนานเป็น
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เป็นพิเศษ มัน auto มัน auto จัดการเลย เอามันหลอกเรา มันมาแล้ว
ออโต้ดีกว่าออโต้ออโต้
Double 12
หลอก auto หลอก
ตกพื้นที่พิเศษ
มาแล้ว
หลอกออโต้หลอก เวลาดูก็จะแกล้งออโต้แล้ว หนูด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ไอตัวนี้มันใส่มงกุฎเลยนะเนี่ยมันเป็น
แกล้งออโต้ด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
พระเจ้าอีกาเลยนะ
พระเจ้าราชสีหีอีกา
ว้า จัดการมันด่วน
10
จัดการยากอะพ่อ
ตกพื้นที่พิเศษ
มันต้องใช้หุ่น ออโต้ดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ออโต้แล้วไม่ออโต้แล้วเอาไว้เอาไว้ เขาไม่ออโต้แล้ว มาแล้ว <laughs> โคตรรวย มันเอามาจาก
มันมีไดโนเสาร์ด้วยอะเครื่องรางไดโนเสาร์อะ มันมีเครื่อง
ไดโนเสาร์พัน
สร้างแลนด์มาร์ค
เอา มันซื้อทุกเมืองเลยนะเนี่ย
โอ้ไม่เนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
หวานเจี๊ยบแล้วเตหิมะมา เตหิมะ
Double 12 ตกพื้นที่พิเศษ
ให้หน่อย เตหิมะตัวเนี้ย หิมะ มันไม่เตะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไหม
Double 12สร้างแลนด์มาร์ค
มันบอกว่ามันเขียนว่าบอม
ตาฉันแล้ว
รับเดี๋ยวไฟเสร็จแล้วนะ ตัวอะไรตัว
ไหนจัดการมัน
เดี๋ยวพ่อไฟละ
5
ฮะ
มงกุฎ ยกเลิก
ใช้การป้องกันไหม
ฮะเอา โดน
แย่แล้ว
เอื
ไม่นะ
อ
พูดผิดจะพูด
สร้างแลนด์มาร์ค
ไอเดสมันมาแล้ว
เตะหิมะ มันไม่ช่วยอะไรเลย
ตกพื้นที่พิเศษ
ทำไมหนูได้เล่นเป็นคนที่สี่ พ่อมือ
เอือมันจัดการเราแล้ว ลอยเร็วด้วย
โอ้
โอ้เหลือเมืองเดียวมันก็จะชนะแล้ว
มา
เรียบร้อย
12
เออ
หยุดพักก่อนนะ
โดนเตะเข้าคุก
โดนเตะแล้ว
อย่าช่วยด้วย
โอ้ยไฟ
จัดการจัดการ
สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล
พูด
ดูดดูดูดเออขังไว้
มาดิเลย อย่าข้อตกลงได้ไหมเพื่อน
ยอด
ไอเดส
เออ เดทก็มา
เดสก็มา
ยอด
เออ เข้าไปจัดการมัน ขังไว้ด้วย
โอเค
ไอเดทใกล้แล้วไอเดทใกล้แล้ว จัดการ เบิ้ลไปเลย
Double
เออ
6
โอ้โหเราก้อน
ครับเดี๋ยวจบตานี้ก่อนเดี๋ยวจบตานี้ไปกินข้าว
Double 12
เอาโดนขังเลย
เอือ หูว่าเราหวีผม
เออ
ก่อน ไม่เป็นไร
5
จ่ายเงิน หก
<laughs> โดนขังอีก <laughs> อีกาโดนขัง
ตุ๊กตาหูหนูเองทำให้มันเป็น
ฮะ ว่ามันมีการ์ดอะ
กูเลยล่ะ
3
ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ตุย
มีการ์ด
ตาฉันแล้ว
ตัดการ์ด
ฮะจัดการแล้วเหรอ
โจร
สร้างแลนด์มาร์ค
พอกระโดดจน
สร้างแลนด์มาร์ค
พอ มากเลยนะ ก็ไปจ่ายมันแม่เนี่ย
พ่อหาไม่เจอ
พ่อจัดการเดทมันเลย
2
ตูมทีเดียว
ตกพื้นที่พิเศษ
ตายเลย
ตาฉันแล้ว Double 12
กลับมาเลย
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ขอเที่ยวก่อน
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ได้การ์ด
การแล้ว
ตกพื้นที่พิเศษ
ตกเรือพ่อสิ
ฮะ
ตกเรือพ่อ
เห็นแล้ว
ได้เงินมาเยอะเลย ไม่นะ
คือ มันมาแล้ว
Double 12
เออ
แสบมากเลย
ใช้การ์ดป้องกันไหม
โดนขโมยเงินอยู่ได้เดทที่แสบมากเลย
เออ
ไม่เป็นไร
สร้างแลนด์มาร์ค
เรียบร้อยคุณโดนแน่ อันนี้มันเป็นตำนานเดทหรือเปล่า
วีโวเพชรทิพย์
9
โอ้โห
ก็70,000ไง
เหรอไอตัวนี้เหรอ70,000 ไหม
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
อ้าวแล้วถ้าพ่อไปแลกพ่อก็แลกได้แล้วดิ
สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
<laughs> โดนขโมยหิมะ ตูมมันจะตูมเลยทีเนี้ย มันมีการ์ด อยากจัดการมัน double กดคู่ขี้ double กดคู่อ่ะ
ลูกเธอไปไสแล้ว
ฮะ
เอาอะไรล่ะ
กดคู่ขี้เร็วๆอุ้ย
Double 12
หนูมาเลย
เอาหนูมาแล้ว
เสี่ยงดวง
หนูไปไหนมา
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เธอบอกให้กดคู่ขี้อะไร อันนั้นมันอยู่ไหนอ่ะ
คู่ขี้
ไอเดทอ่ะจัดการไอเดทด่วน
เอาไปเอาบูมใช่ไหม
จะได้
เออ
7 ตกพื้นที่พิเศษ
บูมขโมยเงินมันบูมบูมเออขโมยมันมา
นี่
ย้ายไปไหน
ไปเมืองแม่สิ
นี่อะไรเมืองเราใช่ไหม
เมืองตัวเองนะ แล้วก็ดึงมันมา
เลือกพื้นที่
เลือกที่เทศกาล
แต่เทศกาลตรงนี้ก็ได้
เปิดพิธีมอบรางวัล
ตุยแน่นอน
เออมันเลย
ไปลงไป
มาแล้ว
บายบาย <laughs> เรียบร้อยเอามันไม่ตายอ่ะ
มันกู้
Double 12เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
ทำลายบ้านมัน ตามเลยพ่อขบเดียว
จัดการ
Double 12
แต่โอ้ ยกเลิกเลยก็ได้
เสี่ยงดวง
เดี๋ยวพ่อจะจัดการเอง
สุดยอด
เย้ โอเคไปกินข้าว
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
พ่อหนูจะได้หมุนกุญแจแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
โอเค
หมุนแจดีกว่า หมุนบัญแจ มา